สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไฟก็พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านเดี่ยวโซนแม่น้ำคูนะคะ หลังนี้ติดถนน4เลนเลยนะคะพิกัด แม่น้ำคูซอย4นะคะ หลังนี้นะคะพื้นที่เริ่มต้น 55 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำหน้าบ้านนะคะปูกระเบื้องให้อย่างดีโรงจอดรถปูกระเบื้องให้นะคะ ทางเข้าบ้านเป็นประตูบานสไลด์นะคะ ขนาดมาตรฐานห้องโถงก็กว้างมากๆ พร้อมงาน built-in สวยๆนะคะ ทุกคน มาดูห้องนอนห้องที่ 1 กันเลยค่ะว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ ห้องนอนห้องที่ 1 นะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีห้องน้ำภายในตัวห้องนอนนะคะ หน้าต่างจะออกเป็นทรงมินิมอลนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวห้องนอนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปต่อกันที่ห้องน้ำรับแขกนะคะ ออกมาปุ๊บเราก็จะเจอห้องน้ำรับแขกเลยนะคะ นี่นะคะก็จะกว้างนะคะ มีแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วยนะคะ ทุกคน ออกมาจากห้องน้ำเราก็จะเจอห้องนอนนะคะ ห้องที่2นะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ มีหน้าต่างให้3บานนะคะ เป็นบานกระทุงเนาะ แล้วก็จะมาต่อกันที่ห้องนอนห้องที่3กันนะคะ ทุกคน สวยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะ ทุกคน มาต่อกันที่โซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีประตูปิดแบ่งโซนให้นะคะ ก็จะฟรีเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวให้แบบนี้เลย พร้อมซิงค์ล้างจานให้เลยนะคะ ก็จะมีหน้าต่างไว้เปิดรับลมนะคะ แต่ก็ไม่มีแรงเปิดนะคะ มาออกมาต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นพื้นที่รอบบ้านนะคะ ก็จะเทพื้นปูนให้อย่างเต็มระบบเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้อย่างดีนะคะ ถือว่าโอเคและลงตัวมากๆเนาะสำหรับใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย